เปลี่ยนทุกวันให้เป็นตำนานกับ Legend Pro ครับ รุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมมีคำตอบให้ครับ รุ่นนี้มีกำลังมอเตอร์สูงสุดถึง 2,500 วัตต์ และความเร็วอยู่ที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ รุ่นนี้มีล้อขนาดใหญ่ถึง 12 นิ้ว และระบบเบรกด้วย CBS ให้คุณเบรกกระชับมั่นใจในทุกเส้นทางครับ หน้าจอแสดงผลแบบ LED บอกสถานะชัดเจนทุกฟังก์ชัน มั่นใจในทุกช่วงเวลาที่ขับขี่ครับ รุ่นนี้นะครับมีระบบให้คุณเลือกปรับการขับขี่ได้ตามสไตล์ที่คุณต้องการไม่ว่าจะขับชิลหรือเพิ่มอัตราการเร่ง และที่สำคัญนะครับ ยังรับประกันถึง 5 ปี ราคาสุดพิเศษสำหรับ Legend Pro รุ่นนี้นะครับ 44,000 บาท ใครที่สนใจ Legend Pro ก็มาได้ที่งาน Motor Expo 2025 และมาได้ที่Srilertlarทุกสาขานะครับ เพราะที่นี่ออกรถง่ายอนุมัติไวออกได้ทุกอาชีพ หรือจะทักข้อความมาทักก่อนรับรถก่อนนะครับ